สวัสดีครับเพื่อนๆชาวแฟนเพจวิถีคนดอยทุกท่านนะครับ ก็วันนี้นะครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ผู้ช่วยพลในช่องวิถีคนดอยนะครับ ก็วันนี้ผมจะพาเพื่อนนะครับ มาดู การตกปลานะครับ ด้วย ผลไม้นะครับ ผลไม้ป่านะครับ ก็วันนี้ก็มาด้วยกัน4คนครับก็ผมผู้ช่วยพลแล้วก็พานโยงนะครับ
สวัสดีครับ
ก็พันตัวนะครับ
ครับ
พันตองนะครับ ก็ วันนี้เราจะมาตกปลานะครับ ด้วยผลไม้ป่านะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะได้ตัวหรือไม่นะครับ ตามผมดูเลยครับ นะครับก็อันนี้ เป็นลูกไม้ป่านะครับที่เราเก็บมานะครับ เพื่อจะเป็นเหยื่อตกปลานะครับ ตอนนี้เราก็ได้เบ็ดแล้วนะครับ ไหนพานตวนเอาเบ็ดมาโชว์หน่อยนะครับ ตอนนี้ก็เบ็ด ผูกด้วยไม้ไผ่นะครับ ก็ เป็นวิถีของชาวบ้านที่เราเคยตกเบ็ด ลูกไม้นะครับไม้ป่านะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะได้ผลไหมครับ ไปดูกันเลย นะครับโดนแล้วนะครับ โอ้โห โดนแล้วนะครับ ก็เย็นแล้วนะครับ ตอนนี้ก็พันตัวนะครับ เป็น ผู้ ตกเองนะครับ พอเริ่มเย็นแล้วนะครับปลาก็ไม่ค่อยจะกินเบ็ดสักเท่าไหร่นะครับ ก็วันนี้ก็หลุดไป2ตัวนะครับ ได้แล้วนะครับ ตอนนี้1ตัวนะครับ โดยผ่านผู้ชำนาญการครับผ่านตัวนะครับผ่านโชว์หน่อยครับ
ครับ
สุดยอดเลยครับสุดยอดเลย
มาสอง
ก็สุดยอดนะครับในการตกเบ็ดด้วย ผลไม้ป่านะครับ วันนี้ก็ได้ ก็เสียดายนะครับวันนี้หลุดไปหลายตัวพอสมควรนะครับ ไปดูต่อนะครับ หมักหลุดนะหมักหลุด ปลาทอดหมักมันหลุดครับ พลาดนะครับ เหยื่อหาย ต้องเกี่ยวเหยื่อเบ็ดใหม่นะครับ ก็นี่เป็นบรรยากาศนะครับ เย็นแล้วนะครับโอ้ พลาดนะครับ ขึ้นเขานะครับ โอ้ย บรรยากาศนะครับทีมงานเรานะครับ ตอนนี้ได้แล้วนะครับได้แล้วนะครับ รอดนะครับ โอ้ช่วยกัน2 ลายแล้วครับ2 พานครับโอ้โหโคตรสุดยอดเลยนะครับ พานเรานะครับ โอ้หลุดนะครับหลุด
บอกอีกเรื่อง
โอ้
ไปหัวหมด
โชว์หน่อยครับพาน
เป็นที่ดิน
ยอดนะครับฝีมือพานเรานะครับ ปลาอะไรครับพาน
ปะกะ ปะตะกะ
ปลาเวียนนะครับ บรรยากาศในการตกเบ็ดนะครับก็ ต้องใจเย็นๆนะครับเสียงดังไม่ได้นะครับเสียงดังปลาจะไม่กินนะครับ เดี๋ยวย้ายมุมนะครับย้ายพื้นที่นะครับ บรรยากาศ ทำเลแหล่งท่องเที่ยวนะครับน่าเที่ยวมากลำน้ำว้านะครับ พลาดนะครับ
พลาดที่นั่นน่ะ
ได้แล้วนะครับได้ตัวแล้วนะครับ ได้แล้วนะครับพันโยงครับพันโยงเร็ว ลงเลยครับพันโยง
อย่างนั้นแหละ
จับค่อยๆนะครับ
จับอยู่คือเจือกงานนะ
อย่าให้เชือกหลุดนะครับ
พาเปิดมา
ยกเลย
จับนี่นะลง
จับเงือกเลยครับโอ้สุดยอดครับพานโยง โอ้โหได้แล้วนะครับ สุดยอดนะครับ พานเรานะครับ โชว์หน่อยครับพาน สุดยอดสุดยอด โอเคเดี๋ยวไปดูกันต่อนะครับ โชว์หน่อยครับโชว์หน่อยครับยกขึ้นเลย โอ้นะครับอันนี้ก็คือปลาที่เราได้วันนี้นะครับ โชว์นะครับพานยง ยิ้มกับกล้องหน่อยนะ โอเคครับสุดยอดครับช่าง บรรยากาศก็อาจจะเสียงดังหน่อยนะครับเพราะว่า สายน้ำนะครับเสียง กระทบหินของสายน้ำนะครับ มาดูบรรยากาศรอบๆนะครับ นะครับวันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับ ในลำน้ำว้านะครับ action นั้นนะครับ แหล่งท่องเที่ยวเราบ้านเรานะครับ ภูฟ้าจังหวัดน่านนะครับแหล่งท่องเที่ยวที่ลำน้ำว้านะครับ เพื่อนท่านไหนสนใจนะครับ มาเที่ยวได้นะครับ สวยงามไหมครับ ก็อันนี้นะครับก็เป็นปลาที่เราหาได้แล้วก็ มาทำกินนะครับ มาปิ้งนะครับ ก็
ไม่มาต้องแพ้เนี่ย
ทีมงานก็ชำแหละนะครับชำแหละ ทำอยู่นะครับ
ตัดอันนี้ตัดนี่นี่ เออเออ ถ่ายก็เด
นี่ก็ทำกินนะครับ
ตายแล้วดิ
ก็ตอนนี้ครับก็มาปิ้งปลากินกันนะครับ ก็ริมบรรยากาศริมน้ำว้านะครับ ก็ปิ้งปลาโดยพานยงนะครับ ก็ เป็นผู้ทำครัววันนี้นะครับ
เบาเวียนนะครับเบาเวียน
นะครับ ก็สำหรับ การหาปลาวันนี้นะครับ เราก็ได้เยอะพอสมควรนะครับ ก็พอได้กินนะครับ ก็โชว์กันหน่อยนะครับพราน โอเคนะครับ ก็ยังไงแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็การ ตกเบ็ดนะครับ ด้วยลูกไม้ป่านะครับ ก็เราก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ยังไงแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อติดตามเพจนะครับ ให้พวกเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ทางช่องเพจนะครับ วิถีคนดอยนะครับ แล้วก็ทาง YouTube นะครับ YouTube ก็ช่องวิถีคนดอยเหมือนกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
แม่จะหันคุย
ว้า